ห้องทั้งทอง กูแทบฝน
ไม่กินผัก
สีขาวผอมพาม
นี่ก็คือหลู่โร่ฟ่านของเรานะคะ หนึ่งสองสาม ไม่กินผัก เอ้ยไม่กินกระดาษ โอเคหนึ่งสองสาม
สองอ่ะ
大家
ขาว
好，今天我们要做台湾的卤肉饭。
ฟัน
ไหนไปพูดสิ
ไต้หวันขาว
台湾好，台湾的
ไต้หวัน的
卤肉饭
猪肉饭。
โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำเหมือนคล้ายๆกับเป็นหมูพะโล้สไตล์ไต้หวันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ我们先看食材。食材有什么？
有
最重要的是五花肉。
开个
五花肉นะคะก็คือหมูสามชั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เมนหลักของเราก็คือหมูสามชั้นนะคะ ต่อไปคืออะไรคะไอ้ยักษ์ ไข่นะคะ
ต้ม
อันนี้ก็จะใช้เป็นไข่ต้ม
ไข่ ต้ม
ไข่ต้มคือ ไข่ต้มเจียว 什么？
มันแตะมันมีอะไรออกมา
ไข่ต้ม 破掉了，这个破掉了，妈妈分去那边，这里漂亮漂亮的给你弄好吗？这个是水煮蛋。
ช่วยดูกันช่วยดูกันช่วยดูกัน
ช่วงนี้อะไรก็เป็นเพลงไปหมด水煮蛋นะคะ แล้วเรามาดู
ช่วยดูได้
วัตถุดิบต่อไปกันดีกว่านะคะอันนี้ก็คือ เต้าหู้
เจ้าหู
เต้าการก็คือเต้าหู้ที่แข็งแล้วนะคะอันนี้เต้าการวันนี้จะใช้2แบบนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำแบบพะโล้แล้วอันนึงนะคะ
ส
แล้วก็แบบสีขาวนะคะ
ี ดำ เป็นสีขาวนะ
ต่อไป สิ่งที่สำคัญก็คืออันนี้คือ อะไรคะ อูเซียงเฟิน
อูเจ้าหวาน
อูเซียงเฟินก็คืออะไรคะอูเซียงเฟินก็คือผงพะโล้นั่นเองนะคะ ต่อไป
ผงพะโล้
我们有什么菜？
ฮ่าฮ่า
哎，小心啊！这个是什么？
ใช่
这个是葱。ทำไมชงหักอย่างนี้ลูก อันนี้เป็นชงก็คือเป็นต้นหอมนะคะ
หั่นก่อน
หั่นก่อนเดี๋ยวเราแนะนำวัตถุดิบก่อน ต่อไปอันนี้คืออะไรคะ หอมแดง หอมแดงก็คือ
หอมแดง
หอมแดงคือ ผงชงโถ
หอมทั้งทอง
และต่อไปก็เป็นกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมนะคะก็คือส่วนโถ你可以说蒜头吗？
ส่วนโถ好这个放好อันนี้เป็นโพยของคุณแม่นะคะ
ด้วย
ไม่ได้แบบมาม่าผันให้แล้วไปแพทเอาเป็นคน放进去好吗妈妈切了然后你把那个妈妈已经切了的放进去好แล้วเราต้อง เริ่มเลยนะคะหิวแล้ว กว่าจะได้กินน่าจะได้กินเลยไหมเนี่ย จะได้กินเลยไหม那个卤肉饭要跟什么吃最好吃？
阿拉伯鲁。
要跟饭吃最好吃，那个热热的饭。เอ้ย
ทำไมมาม่าอันนี้ไปหมดล่ะ
อันนั้นไม่เอาหรอกอันนั้น要丢掉了那个不可以吃พอแล้วอุ้ยแต่เขาบอกว่าเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะอันนี้ไปดูตามสูตรของทางไต้หวันมาเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไปตุ๋น นานๆเนี่ยมันจะได้แบบมีกลิ่นหอมแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นด้วย ถ้ามองเห็นมันจะไม่ค่อยสวยเสร็จแล้ว เอาผักชีนะคะเอ้ยอันนี้คือต้นหอมชง มาม่า要把葱放这里ถ้าเกิดว่าเป็นหัวหอมใหญ่ก็จะเรียกว่าหยางชง หยางชงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นหอมนะคะก็จะเรียกชง
ทอง
ชง
ทอง
โอเคต่อไปหั่นอะไรดีคะ ส่วนโถ
ถ่าย
นี่มาม่านี่มาม่าป่าส่วนโถเชีย变成小小小小的你可以帮妈妈打吗打开打开เปิดสิเปิดออกมาเดี๋ยวให้ผู้ช่วยตัวน้อยเป็นคนแกะให้นะคะ ชุบ อ๋อมาม่ามาม่ามาม่าปังหนีนุ่ง
แกะไม่เป็น
不会吗？哦，真的吗？妈妈知道这个你很厉害啊！นี่这样这样这样弄这样弄นะคะก็แปลว่าทำแบบนี้นะคะนุ่งก็แปลว่าทำ这样弄ก็คือทำแบบนี้
ไม่เป็น
นี่หุย不会不会
ห้อย
会了วันนี้ยูนิฟอร์มใครเลือกคะ衣服是谁选？你自己选吗？不是吗？
ใช่
不是你要选这一件衣服吗？
哇这
嗯，
现在这个是เปลือก
เอ้า 这个是เปลือก <laughs> 哦，你有垃圾吗？
เจือ
你可以去丢垃圾吗？
我先
啊，我们到哪里了？我们还在弄蒜头啊。กลิ่นมากกลิ่นแรงมากเลย 你要帮妈妈弄那个水煮蛋吗？啊，谢谢。啊，你自己弄这个，你要先把它破掉，เบาๆอ่ะ轻轻的，一个一个就好了。เราต้องหั่นให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าพอเวลาที่เราเอาไปผัดกับหมูอะไรแล้วเนี่ย มันจะได้เข้าถึงรสชาติได้ดีนะคะ เราไม่ได้อยากจะมองเห็นมัน เราก็เลยต้องทำให้มันละเอียดนิดนึง โอ้ โชว์ skill สิ
นี่ไข่ต้ม
ไข่ต้มคือ水煮蛋蒜头我们切好了，还有什么？还有红葱头。哎，不行，红葱头，
ข้าวหอ
红葱头ก็คือหอมแดงค่ะแสบตาแป๊บนึงนะคะ
ได้เหรอรับได้รับได้
แสบตา จับไม่ได้เพราะว่าหม่าม้า要看，要小心手。用刀的时候要小心手。妈妈要哭了。爱你哦。
爱我，爱你。他不要哭了，他哭了，我ไม่รักด้วย
เออทำไมไม่รักหม่าม้า妈妈哭，因为那个红葱头欺负妈妈。爷爷不爱妈妈吗？
ไป
你要提醒妈妈，妈妈，你要多多休息，不要太晚睡觉。
我不妈，不这样就这样好吗？
好，谢谢。啊，แพท妈妈要切五花肉啊，
肉，
妈妈要切五花肉了，我们要切成条状นะคะ条状
โอ้ย หอมห้ามแล้วเราก็มีไข่เจียวเป็นแบบนี้ค่ะ
พอไหมเนี่ย
ทุกคนดู
แบบเอาเป็นเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ เล็กๆอย่างนี้เลย แล้วพอเวลาเราเอาไปผัดแล้วเนี่ย
ทุกคนดูค่ะ มีไข่เจียวแบบนี้ค่ะ
ไข่ต้มสีอะไรคะ什么颜色
สีขาวหอมหอม
ผำพาม白色
วันนี้เราก็มีไข่เจียวนี้แบบเอาออกอย่างนี้ค่ะ ดูค่ะ ดู
ดูค่ะอาแพน你有做几个ไหนนับสิ可以算一下吗
ว้าว วัน 2
One two อ้าว ยิงหวนซะงั้น
3
three
4
four
มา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 
มี five ไม่ใช่เหรอ有五个不是吗？ OK，妈妈换刀了，现在可以做的比较顺利了。还不是很好的刀。 <laughs> 那爸爸回家要告诉爸爸帮我们弄一下喏。好吃吗？
好吃。
啊，馒头你不可以偷吃全部的蛋哦。
我是这个。
要留给妈妈4个，好吗？
这个有5、
4个，
6。
你把4个放这里。1、2、3、4，好。那别的你可以吃。还有吗？还有给你，还有给你吃吗？爸爸说没有了。你要吃蛋黄啊？
不要。
为什么？
蛋黄在哪？
这里啊，这里是蛋黄啊。
要不要吃蛋黄吧？
那不可以，蛋黄对身体很好，会让你的身体健康。真的是第一次了，
一、三、六。
拜托你们了，做的不漂亮。
哦哦。
哦哦，但是我们保证这个卤肉饭
卤肉饭。
啊，会变成很好吃，最好吃的，
哦。
最好吃的食物。这个是爸爸最喜欢吃的。妈妈เปลี่ยนมีดอีกแล้วคราวนี้ใช้เป็นมีดอีโต้นะคะ คิดว่าน่าจะดี เพราะว่ามีดอีโต้บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้นะลูกเนาะ ไม่ค่อยมีงานอะไรที่ต้องใช้มีดอีโต้สำหรับบ้านเรา ก็ยังดี หรือว่าเนื้อหมูมันสไลเดอร์ไปหน่อย
สไลเดอร์
เสร็จแล้วค่ะนี่ทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็น
เบ้
อูฮวาโร่
ฮูฮาโลฮูฮาโลฮูฟาโล
อูฮวาโร่นะคะ
ฮูฮาโลฮูฮาโล
ที่ สับนะคะทั้งหมดวันนี้ที่จะใช้เป็นในหรู่โร่ฟ้านะคะก็จะประมาณนี้
ไม่มีใครจ้องหนูที่ไปปอกมาด้วย
อันนี้ก็เป็นไข่ต้มนะคะ ที่เจ้าอาแพทหมั่นโถน้อยนะคะ ปอกมา
แค่มีไข่แดงด้วย
อันนี้ก็เป็นไข่แดงนะคะ ค่ะ แล้วก็เราลืมแนะนำเครื่องปรุงอีก2อย่างนะคะ นั่นก็คือพริกไทย พริกไทยภาษาจีนคืออะไรคะลูก
พริก ไทย
胡椒粉
胡椒粉
胡椒粉还有酱油你要自己拿啊，小心。酱油
酱油。
，OK，要加很多吗？
会要加很多，
加一点还是加很多？
多，
很多一点，
很多一点，
一点很多。
一点多，
ตกลงจะต้องใส่เยอะไหม
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะนะ不要加很多
不要加很多，
不要加太多
不要加太多，
会太咸
ไม่ใช่แต่มันจะหมด
จะหมดแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ พอไฟเริ่มร้อนก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พยายามกวนให้มันไม่ไหม้นะคะ อันนี้มีไข่แดงหลุดลงมาได้ยังไงเนี่ย เราจะทำอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นของความไหม้ติดอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบไหม้เกรียมนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการไหม้ ของเนื้อนะคะ แล้วสักพักหนึ่งน้ำมันมันก็จะออกมาเอง ตอนนี้น้ำมันออกมาเยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่หอมแดงกันเลยค่ะ นะคะ ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็กวนให้หอมแดงสุก พอใส่หอมแดงลงไปนะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วต่อไปมันก็จะมีกลิ่นของหอมแดงโชยขึ้นมาค่ะ หอมไหมคะ
หอม
很香 พอเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ
เชีย
เราก็เอาต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ใครต้านทานไหวไปก่อนเลยนะคะ หอมมาก
มาม่าหนูกลัวน้ำตาล
จ้า พอใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้มันหนักขึ้นเลยค่ะ มีความกระเด็นแถบขึ้นมาให้ด้วยนะ โอ้ อันนี้คือหลับตาผัดอยู่นะคะ หอมมาก พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไป3ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มสีให้มันเป็นเหมือนสีคล้ายๆคาราเมลเลยค่ะ
เล่นต่อไปหาหมอ
วาย ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ซีอิ๊วขาวเพื่อปรุงรสชาตินะคะ เราจะใส่จากขอบขอบกระทะอย่างนี้นะคะ สีนี่คือใช่เลย สงสัยจะใส่เนื้อหมูน้อยเกินไป ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่นำไปทำที่บ้านนะคะ ก็นา เบลแนะนำให้เพิ่มปริมาณหมูด้วยนะคะ เพื่อมันจะได้มีความ หนาแน่นกว่านี้ สงสัยอันนี้ทำไปทำมา เอ้าทำไมหมูหายอ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำให้ท่วมหมูนะคะนี่ เสร็จแล้วก็ตุ๋นต่อไปค่ะ ตามด้วยผงพะโล้นะคะ ก็คืออู่เซี่ยงเฟินนะคะ นิดหนึ่ง เพื่อให้ได้มีกลิ่นของพะโล้นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยนะคะ หูเจียวเฟิน เจียเตียนหูเจียวเฟิน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้าที่นะคะ ต่อไปเปลี่ยนเตานะคะ เอามา นำมาใส่หม้อที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อทำการตุ๋นค่ะ เสร็จแล้วก็ทยอยใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่ใช้มือก็อาจจะดู ลำบากนิดนึง ใช้มือก็ได้ <laughs> ฟุ๊บไปนะคะ เต้าหู้ลงไป ตามด้วยใส่ไข่ลงไปนะคะ อันนี้มือสะอาดแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย แต่ไข่อันนี้คือ หมั่นโถเป็นคนปอกนะคะ เลยหน้าตาอาจจะไม่ค่อยมุ้งมิ้งเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วมนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะแค่พอท่วมค่ะ อ้าวไม่ท่วมอีก <laughs> ไหนดูสิ นี่นะคะ ก็คลุกคลุกคลุก เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เปิดไฟอ่อนแล้วก็ตุ๋นไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย อันนี้นะคะ สีของไข่เริ่มเข้มขึ้นแล้วนะคะ ลองไปตักน้ำดู นี่ก็มี เต้าหู้ที่เราแอบวางเอาไว้นะคะ เป็นจุดๆ แล้วก็เป็นไข่ แล้วก็มีเต้าหู้สีขาว แล้วก็จะล้อมรอบไปด้วยหมูสามชั้นนะคะ นี่ ถ้าตักขึ้นมานะคะ หมูสามชั้นก็จะ จริงๆปริมาณหมูสามชั้นต้องเบลแนะนำให้เยอะกว่านี้ประมาณ2เท่านะคะ เพราะว่าอันนี้พอเวลาเรา ทำให้มันร้อนหรือทอดปุ๊บเนี่ย มันจะเล็กเลยทำให้ พอเวลาต้มไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเหลือแค่นี้นะคะ อันนี้เราก็ตุ๋นกันมาเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิ โอ้ อันนี้คืออุ๊ย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลู่โร่ฟ่านของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็แค่เอาราดลงบนข้าวสวยร้อนๆนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือเป็นเต้ากานะคะ ก็คือเป็นเต้าหู้นะคะ แบบแข็ง เราเอาไปทั้งก้อนเลยเพราะว่ามันจะได้เวลาตุ๋นไปนานๆเนี่ยมันจะได้ไม่เละนะคะ ส่วนไข่นะคะ สามารถทำเป็นไข่นกกระทาก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นขนาดพอดีคำนะคะ แล้วก็มีเป็นเต้าหู้แบบพะโล้ด้วยนะคะ นี่ เป็นเต้าหู้แบบพะโล้จะสีเข้มๆหน่อยอย่างนี้ ส่วนนะคะ ตรงข้างล่างเนี่ยมันก็คือ หมู3ชั้นที่เราทอดที่เราผัดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นนี้ น่ากินมากเลยนะคะ อ้าวเมื่อกี้แอบตัด ไปแอบตัดขอบของเขาไปแล้ว อุ้ยตายแล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปราดข้าวกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักราดข้าวกันเลยดีกว่า นี่ เต้าหู้1แผ่น ทำปริมาณน้อยหน่อยวิทไปวิทมาจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> ครับ ออก ด้วยไข่1ฟองนะคะ นี่ก็คือหลู่โร่ฟ่านของเรานะคะ ประกอบด้วยหมู3ชั้น ไข่นะคะ เป็นไข่ต้มนะคะ แล้วก็เป็นเต้าหู้แบบแข็งนะคะ ไหนลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหรู่โร่ฟ่านสไตล์ไต้หวันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำกินด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเบลด้วยนะคะว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง เหมือนของไต้หวันหรือเปล่า และสำหรับวันนี้นะคะ ครัวหมั่นโถต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
โอ้ยเริ่มไปถึงแล้ว